รายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยว รายการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักของเรานั่นเอง ทำไมชุดหนูช่างน่าอิชชี่แบบนี้คะ อู้น้ำลาย ไหลย้ำคิดย้ำทำอยู่จุดเดิม วันนี้มีแอมนอกจากจะพาหนูนิ่งๆนะคะ มาเที่ยวแล้ว เรายังได้มาทำบุญด้วย พูดไม่ทันขาดคำจะบอกว่าเข้าสังคมเป็น
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat
เห็นมีแอมนั่งอยู่คนเดียวแบบนี้ ไม่มีหนูนิ่งๆสินะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องค่ะ เพราะว่าหนูนิ่งๆ เขาได้ไป standby รออยู่ณที่ที่หนึ่งค่ะ แต่จะเป็นที่ไหนไปชมตัวอย่างรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวในสัปดาห์นี้กันก่อนเลยค่ะ <laughs> เราแยกไม่ออกค่ะ อันไหนหมีอันไหนหมา เด็กมีความสามารถนะเนี่ย คอย น้ำลาย อู้ คือวันนี้หนูนิ่งๆ มาทำงานมาทำบุญมาท่องเที่ยวนะคะ นอกจากจะดูดื้อมากแต่ก็ยังมีคนมาฝากส่งขนมไง
ช่วงเรื่องนอกกรง
ช่วงเรื่องนอกกรงในสัปดาห์นี้ค่ะ มีแอมนะคะจะขอนำเรื่องราวดีๆนะคะ เกี่ยวกับน้องสัตว์ที่ถูกจัดอันดับให้วิ่งเร็วที่สุดค่ะ แต่จะเป็นสัตว์ชนิดไหนกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ
เริ่มกันที่อันดับที่ 5 นั่นคือวิลเดอบีสซึ่งอันที่จริงก็จัดเป็นละมั่งชนิดหนึ่ง ด้วยรูปร่างที่ใหญ่ทำให้มันถูกมองว่าน่าจะเคลื่อนไหวได้ไม่คล่องแคล่ว แต่ที่จริงแล้วมันสามารถวิ่งได้เร็วถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว อันดับที่ 4 ม้าควอเตอร์ ม้าสายพันธุ์อเมริกันที่นิยมใช้ในการวิ่งในระยะสั้น ซึ่งเจ้าม้าควอเตอร์สามารถวิ่งได้เร็วถึง 88 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 3 ละมั่งสปริงบ็อกหรือละมั่งแอฟริกา วิ่งได้เร็วกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 2 ละมั่งเขาแหลม มันวิ่งได้เร็วถึง 98 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีแนวโน้มว่าจะวิ่งได้เร็วกว่านี้อีก นอกจากนี้ขนาดปอดและหัวใจที่ใหญ่ยังทำให้ละมั่งชนิดนี้วิ่งได้อึดเสียยิ่งกว่าเสือชีตาแต่ว่าสุดท้ายเจ้าละมั่งเขาแหลมก็ยังกลายเป็นเหยื่อของพี่เสือชีตาอยู่ดีนั่นแหละค่ะ มาถึงอันดับที่ 1 นั่นก็คือ เสือชีตาครองตำแหน่งสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก มันวิ่งด้วยสปีดสูงสุดถึง 121 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำความเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 5 วินาที โอ้โห แรงกว่ารถสปอร์ตส่วนใหญ่เสียอีกนั่นเนี่ย และนี่คือเรื่องราวของ 5 อันดับสัตว์ที่วิ่งได้เร็วที่สุดในโลก แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เพราะช่วงหน้าหนูนิ่งๆ จะพาไปพบกับเพื่อนๆสี่ขาในงานมะหมาใจบุญกันค่ะ ช่วงคัมภีร์สี่ขา สนับสนุนโดย ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง PRS Center Same Dog Different Care ตอนเคยไหม รอหมอ
และมาถึงช่วงเวลานี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาสำคัญนะคะ ที่เราจะได้ทราบว่าโรงพยาบาลสัตว์ใด เป็นโรงพยาบาลสัตว์ที่ฝังใจคนมากที่สุดค่ะ คุณหมอคะ คุณหมอช่วยเล่าเหตุผลนะคะ แล้วก็ความประทับใจที่ทำให้ผู้ร่วมโหวตนะคะ เข้ามาโหวตคุณหมอกันเยอะๆค่ะ
ก็เลยต้องบอกเลยนะคะว่ารู้สึกตื่นเต้นมากที่เข้าถึงรอบสุดท้าย จุดเด่นและจุดสำคัญหรือสโลแกนของเราเลยก็คือให้ผู้ปกครองคอยนานค่ะ คอยไม่ได้บางคนหนีไปเลยก็มี บางคนไม่ไหวเขียนด่าในโซเชียลก็มีดังระเบิดเถิดเทิงชั่วข้ามคืนบางคนรอจนน้องหมาสิ้นชีพไปเลยก็มีค่ะ โบดกันเข้ามานะคะโบดกันเข้ามาค่ะ
และนี่คือจุดขายของโรงพยาบาลสัตว์บ้านรันทดค่ะ ถ้าใครคิดว่าโดนและใช่นะคะโหวตกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เพราะว่าคุณคือหนึ่งเสียงสำคัญมากๆ ที่จะทำให้โรงพยาบาลสัตว์แย่ๆเหล่านี้นะคะ ออกไปจากวงจรของเรา
เคยไหมคะ เหตุการณ์ฝังใจกับการรอหมอ กว่าจะได้ตรวจเล่นแล้วเครียดทั้งคนและน้องหมา บางคนรอไปแล้วก็ไม่ได้ตรวจกับหมอที่นั่งรอ ต้องเริ่มนับอาการกับพี่หมอคนใหม่ แบบนี้เสียอารมณ์แน่นอนค่ะ และผู้ที่ได้ครอบครองถ้วยรางวัลชนะเลิศ สถานประกอบการฝังใจคนรักสัตว์มากที่สุดได้แก่ โรงพยาบาลสัตว์บ้านรันทดค่ะ
จะห่วยทั้งแย่ฉันยืนยันว่าที่ไทยฉันจะรักษาความห่วยต่อไปนะคะ
รางวัลนี้ค่ะ ไม่รู้นะภาคภูมิใจตรงไหนสินะ
สนับสนุนโดย ที่สุดแห่งทีมบริการเหนือระดับความใส่ใจ โดยศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง PRS Center Same Dog Different Care
นี้แอมและรายการ The Animal Lulla นะคะ รวมถึงหนูนิ่งๆเนี่ย เราได้ส่งของมาประมูลค่ะ อันนี้พี่กะเพราให้พี่กะเพราไปทำบุญต่อ โอเคปะ
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat
วันนี้เรามาเที่ยวกันหนูห้ามโวยวาย สำหรับช่วงที่ 2 ค่ะ รายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยว รายการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักของเรา สถานที่ที่มีแอมและหนูนิ่งๆอยู่นะตอนนี้นะคะ เราอยู่กันในงานชื่อว่ามะหมาใจบุญค่ะ วันนี้มีแอมนอกจากจะพาหนูนิ่งๆนะคะ มาเที่ยวแล้ว เรายังได้มาทำบุญด้วย เรื่องราวของการเข้าสังคมเรื่อง พูดไม่ทันขาดคำจะบอกว่าเข้าสังคมเป็น เห็นไหมว่านี่อะไร ถ้าหนูโวยวายมีจะใส่แบบนี้ ถ้าหนูพูดรู้เรื่อง มีจะถอดออกให้ โอเคไหมลูก งานนี้ค่ะพี่ปูชื่อว่างานอะไรเอ่ย
ก็เป็นงานมะหมาใจบุญนะครับ กลุ่มเพื่อนๆน้องๆ แต่ละคนหมาเซเลบต่างๆ เรามาร่วมแสดงกัน แล้วก็หารายได้ไปทำบุญเป็นของขวัญปีใหม่ให้น้องหมา
แล้วรายได้เหล่านี้ค่ะพี่ปูจะถูกแจกจ่ายไปที่ไหนบ้างคะ
ก็ ไปที่นครสวรรค์ที่บ้านกะเพราครับ จะเป็นมูลที่ของบ้านป้าตัญญาเขาเลี้ยงหมาประมาณ
ค่ะ
300-400 ตัว
ค่ะ
แล้วก็จะไปมอบให้ชมรมรักษาโอดีซีไปช่วยเคสน้องหมาในกรุงเทพด้วยนะครับ มีเคสเยอะมากเลยตอนนี้ครับ
อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะของงานม้าหมาใจบุญอันนี้นะคะ ก็คือว่าเขาจะมีการประมูลของนะคะ เพื่อนำรายได้เนี่ยไปช่วยเหลือเพื่อนหมาหมาด้วยกันนะคะ ส่วนมีแอมและรายการ The Animal Lulla นะคะ รวมถึงหนูนิ่งๆเนี่ยเราได้ส่งของมาประมูลค่ะ นี่มีอันนี้นี่อันนี้พี่กะเพราให้พี่กะเพราไปทำบุญต่อโอเคปะ นี่ถ้าเป็นนิ่งๆหมอนใบนี้คว่ำไปนานแล้วค่ะ สวัสดีชื่ออะไรเธอ
ชื่อล็อกกี้ครับ
ล็อกกี้เหรอล็อกกี้ทักทายเหรอลูก ช่วยสนใจมีหน่อย วันนี้เราอยู่กับน้องอะไรคุณพ่อคะ
อันนี้น้องมะเฟืองครับ ลูกสาวมะขวิดครับ
คุณพ่อพาน้องมาทำอะไรบ้างคะ
มานี่เนี่ยครับ เรามีของมาประมูลบริจาคครับ เป็นเสื้อพี่มะขวิดครับ
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็มี
หนังสือ
หนังสือพี่มะขวิดครับ
อ่าฮะ
ครับ บริจาคและประมูลของคนช่วยกันทำบุญช่วยกันทำบุญนะครับ
ใช่
ก็รู้สึกดีอะครับ เพราะว่าหมาตัวหนึ่งอะสามารถดึงคนมาช่วยทำบุญ แล้วก็ให้หาเงินมาเลี้ยงสุนัขตัวอื่นๆที่เป็นหมาจรได้นะครับ
และตอนนี้ค่ะเมียมก็อยู่กับสาวน้อยนะ วันนี้น้องมาช่วยเหลือเพื่อนใช่ไหม ใช่ใช่แล้ววันนี้น้องมาทำบุญด้วยใช่ไหมลูก ใช่ใช่วันนี้น้องแต่งตัวสวยใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ ใช่ใช่คุณแม่คะน้องชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อยาลิสค่ะ
ยาลิสาวันนี้ค่ะพาน้องมาทำอะไรบ้างเอ่ย
ก็วันนี้มาประกวดสุขภาพดีอะค่ะ แล้วก็มาเดินแฟชั่น ตรงนี้ก็เลยจัดเต็ม
กดเลยค่ะ น้องหมาห้ามนับค่ะกดเลย <laughs> เราแยกไม่ออกค่ะอันไหนหมีอันไหนหมา คุณแม่คะน้องพันธุ์อะไรเอ่ย
พันธุ์เชาๆค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้เพิ่งจะ3 เดือน
คุณแม่พาน้องมาร่วมทำบุญหรือยัง
ค่ะเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
จัดเต็ม
นี่ไงเข้าจริงๆเห็นไหม บิ้วดีนะเข้าจริงๆเลย สาวๆสวัสดีค่ะ ทำไมชุดหนูช่างหน้าอิชชี่แบบนี้คะคุณแม่ทำเองหรือเปล่า
ใช่ทำเอง
สิ่งแรกที่อยากรู้คือคอนเซปต์ค่ะ
ก็จริงๆชุดเนี่ยมันเป็นชุดว่าเราไปประกวดแต่ละงานก็มันก็จะมีคอนเซปต์ต่างกันแล้วเราเพิ่งไปเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราไปเจอนกยูงอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาทำให้ลูกเราใส่
นี่ไง ส่วนวันนี้ค่ะการพาน้องมาแต่งตัวเต็มขนาดนี้ต้องมาทำอะไรในงานนี้หรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะวันนี้เรามาเดินเปิดงานกัน เราก็เลยจัดเต็มเลย
น้องมีตังค่ะและน้องข้าวต้มค่ะมาพร้อมกันเลยนะคะ
ช่วง Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบ
มีแอมเชื่อว่าลูกๆสี่ขาบางบ้านนะคะ อาจจะไม่เคยหรือไม่ค่อยได้ทานขนมขบเคี้ยวที่รู้สึกว่าสนุกปากเลยใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ อาจจะเป็นเพราะ ด้วยเหตุผลของคุณผู้ปกครองค่ะ ที่แตกต่างกันไป เช่นเดียวกับบ้านนี้ที่มีแอมพามาวันนี้ค่ะ เขาไม่ค่อยได้ให้ลูกสี่ขาเนี้ยทานขนมเท่าไหร่ เหตุผลคืออะไร ลองไปฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะมีแอมก็อยู่กับคุณมังกรนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของของน้องอะไร เดี๋ยวต้องถามคุณมังกรค่ะ ช่วยแนะนำน้องนิดนึงค่ะ
อันนี้ชื่อรัสเซียนะครับ ตัวนี้เป็นหมาข้างถนนทั่วไปครับ
การแสดงความรักกันค่ะทำยังไงบ้างคะ
ส่วนตัวผมเองผมก็จะจับตัวเขาจับคออะไรเงี้ยฮะเขาก็จะแบบ ส่งสายตามาแล้วก็แบบทำเสียงนิดเล็กน้อยว่าแบบ ผมรักคุณอยู่ ไงฮะ
พี่เซียบอกว่าอะไรคะ
ไปไหนมาครับ
<laughs> ทราบมาว่านะคะ ปกติแล้วเนี่ยค่ะ คุณมังกรเนี่ยจะคัดสรรมากต่อให้เขาเป็นน้องหมาพันทางก็เถอะ และน้องเนี่ยไม่ค่อยได้ทานขนมน้องหมาเลยถูกไหมคะ
ครับใช่ครับ
ทำไมเอ่ย
ถึงจะเป็นหมาพันทางนะ แต่ผมก็พยายามคัดสิ่งที่ดีที่สุดให้เขานะฮะเราใช้เป็นอาหารบัฟนะครับนะฮะเพราะว่ามันจะพวกนี้จะเป็นจากเนื้อทำจากเนื้อสด
ค่ะ
เราจะไม่ใช้พวกอาหารสำเร็จรูป ซึ่งผมคิดว่าอาจจะมีแป้งมีอะไรเยอะนะฮะอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์
แต่วันนี้นะคะมีแอมมีนี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์จากเดลิซิโอค่ะ มาให้น้องรัสเซียได้ลองนะคะ เพราะว่าเมียมั่นใจว่าน้องต้องชอบแน่ๆ เหตุผลคือว่าเดลิซิโอนะคะ ผลิตจากเนื้อปลาแซลมอนแท้ มีหลากหลายรสชาติด้วยค่ะ
ต้องขอดูส่วนผสมอะไรสักนิดนึงนะครับ
ได้เลยได้เลยค่ะ
โอเคฮะ โอเคครับ แต่ถ้าเขาไม่ทานนี่คุณแอมก็อย่าเสียใจนะครับ ต้องออกตัวไว้ก่อน
โอ้ ได้เลยค่ะ
โอเคฮะ
พี่เซียคะ คุณพ่อบอกว่าพี่เซียทานยาก พี่เซียเห็นขนมนี้ใช่ไหมคะ ขนมนี้มันหอมไหมคะ พี่เซียเลียปาก แล้วเซียกินด้วยค่ะ
โอเคแสดงว่า ได้กลิ่นแล้วก็รสชาตินะ
ได้ ดู enjoy มาก
รู้สึกดีใจครับที่เขามีความสุขกับอาหารที่คุณแอมมาให้นะครับผมว่าแค่นี้ไม่พอนะเนี่ย
ไม่พอใช่ไหมคะ
<laughs>
วันนี้เอามาเยอะมากเลยค่ะ มีความสุขทุกทีค่ะ เวลาที่ได้เลือกสิ่งที่น้องหมา happy มาเสิร์ฟถึงบ้านนะคะ แล้วคุณล่ะคะ อยากให้ลูกๆสี่ขาของคุณ happy แบบนี้หรือเปล่า มีแอมรอเสิร์ฟอยู่นะคะ พี่ซิอูดพี่ซิอูด นิ่งๆมีขอคุยกับพี่ซิอูดแป๊บเดียว พี่ซิอูดพี่ซิอูดอย่าเพิ่งรำคาญลูกหมีค่ะ
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat
Taitavat hienosti, hyvä. Etsi. Etsi.
อันนี้นิ่งคอย ไป ร่วมทำบุญกับน้องหมาจรจัดได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็2วันที่ผ่านมานะคะ ยินดีแล้วก็ดีใจมากที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันมาแบบว่าช่วยกันหารายได้ช่วยเหลือโครงการนะคะ แล้วก็เห็นถึงความยากลำบากของกว่าจะมาเป็นงานนี้ แล้วก็กว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละบาทแต่ละสตางค์คือ มันภูมิใจอ่ะแล้วมันก็ปลื้มใจด้วยที่แบบว่าเอ้ยได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ค่ะ
ไม่มีอะไรเขาแค่อยากคุยกันบ้าง พี่ซิวพี่ซิว นิ่งๆมีขอคุยกับพี่ซิวแป๊บเดียว พี่ซิวพี่ซิวอย่าเพิ่งรำคาญลูกมีค่ะ วันนี้พี่ซิวมาเดินแบบปะ นิ่งๆนิ่งๆไม่โวยวายมีคุยแป๊บเดียว วันนี้หนุ่มใหญ่มาทำอะไรในงานมะหมาใจบุญคะ
นี่อันนี้เป็นบูธของน้องซิอุสและคุณแม่ก็คือว่าเป็นโฮซาน่าสตูดิโอนะคะ เราเอามาถ่ายสัตว์เลี้ยงหรือถ่ายรูปครอบครัวก็ได้ เป็นถ่ายรูปการกุศลราคาพิเศษสุดๆ
เวลาคนอื่นเขาถ่ายกันอะ พื้นจะเรียบมากแต่ดูนิ่งๆสิเดี๋ยวนะ โหดมาก และตอนนี้มีแอมก็อยู่กับน้องวีโก้ต้องถามคุณแม่ค่ะ วันนี้พาน้องมาทำอะไรในงานบุญแบบนี้
มาร่วมกิจกรรมค่ะ ประกวดสุนัขสุขภาพดีค่ะ แล้วก็เมื่อวานก็มาแข่งคอยนานแล้ว
เด็กมีความสามารถนะเนี่ย
คอย
น้ำลาย อู้ ไหลย้ำคิดย้ำทำอยู่จุดเดิมๆ
ห้อง ห้อง
เป็นยังไงกันบ้างค่ะกับภาพบรรยากาศและความอิ่มบุญค่ะรวมถึงมีแอม happy มากหนูนิ่งๆนี่ก็โอ้โหมีความสุขสุดๆเลยใช่ไหมลูกและมีก็มั่นใจค่ะว่าทุกๆคนก็ต้องมีความสุขเช่นกันค่ะถ้ารอบหน้านะคะจัดอีก The Animal Lulla มีแอมและหนูนิ่งๆจะพามาทัวร์อีกค่ะ
ช่วงลมหายใจสดชื่นไร้กลิ่นปากด้วย Tropic Clean
ลูกสาวค่ะมีนะสังเกตเห็นฟันของเพื่อนเพื่อนหนูนะขาวขาวขาว โอ้ ฟันขาวมาก ไหนดูฟันดูฟันเราต้องดูฟันฟันเราขาวเหมือนเพื่อนๆหรือเปล่า เหลืองเหมือนเปลือกกล้วย มีจะปล่อยให้ลูกสาวมีนั่นนะคะฟันเหลืองแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดพูดเลยจริงๆไหนดูอีกรอบโอ้แต่ มีอายเขาค่ะลูกมีต้องทำอะไรสักอย่าง นิ่งๆมีได้มาแล้วค่ะลูกค่ะ Tropiclean Peace Gel ผลิตภัณฑ์ที่ลดคราบหินปูนในช่องปากหนู เนื้อเจลใสมีส่วนประกอบของมิ้นท์และใบชาเขียวสกัดวิธีใช้นะคะเพียงแค่ป้ายเจลลงไปที่ฟันของน้องหมาโดยเน้นบริเวณที่มีคราบหินปูนเกาะประมาณ1เดือนติดต่อกันคราบหินปูนที่เกาะอยู่ก็จะค่อยๆหลุดไปเผยให้เห็นฟันขาวสะอาดและยังช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่นด้วย ว้าวกลิ่นปากไม่มี แถมดูฟันกี่ซี่กี่ซี่ ก็ขาวสะอาดมากๆเลยลูกเดี๋ยวเรามาเซลฟี่กับนี้นะคะแล้วไปอวดเพื่อนๆในแฟนเพจ Tropiclean Thailand กัน1 2 Smile รุนแรงไปลูก Kiss
ลมหายใจสดชื่นไร้กลิ่นปากด้วย Tropic Clean และนี่คือภาพถ่ายผู้โชคดีจากการร่วมสนุกส่งรูปภาพคอนเซปต์ติดสัตว์ยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณ ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง PRS Center Same Dog Different Care และ Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat ค่ะ
คือวันนี้หนูนิ่งๆมาทำงานมาทำบุญมาท่องเที่ยวนะคะนอกจากจะดูดื้อมากแต่ก็ยังมีคนมา ส่งขนมไง มามามา คอย คอย อยากกินไหมพูด โอเค ลายเต็มหน้า ไส้กรอกพี่บอมบอมอร่อยไหมพูด ไส้กรอกพี่บอมบอม อร่อย กระชากอารมณ์ด้วย เมื่อกี้ดูไม่มั่นใจไส้กรอกของพี่บอมบอมวันนี้อร่อยไหมคะพูด อร่อย เอาอีกไหมพูด เอา
หมดกล่องแน่ๆเลย
นี่ว่าพอแล้วดีกว่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพอกินอิ่มเป็นธรรมชาติก็คือจะง่วงนอนเดี๋ยวจะไม่ทำงานพอค่ะ พอแล้วเดี๋ยวค่อยไปอร่อยต่อที่บ้านนะลูกนะ